สวัสดีครับและนี่คือรายการเก็บตกหนังนะครับผมเดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ จริงๆกะว่าจะไม่ทำรายการนี้อีกแล้วเพราะว่า เฮ้ย EP 3 แม่ง <laughs> รันทดเกิน ด้วยความที่รายการเก็บตกหนังครับมันจะเป็นรายการที่มันคือหนังนอกกระแสแล้วอะแล้วมันอาจจะเป็นหนังที่เราเอามารีวิวช้าหรือว่าเป็นหนังที่ไม่ได้มีคนสนใจ ยอดวิวมันก็เลยอยู่ประมาณนี้แหละ ระดับ100 200ประมาณก็จะน้อยๆอะครับแล้วก็แต่ EP ล่าสุดแม่ง19คนนี่ผมแบบ วันนี้ก็เลยขอพลิกอะไรสักอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่า คลิปเนี้ย ยอดวิวมันไม่ได้ก็คงต้องพิจารณาหนักๆแล้วครับผมจะมา เก็บตกหนังเรื่อง The Lion King เวอร์ชัน Live Action ด้วยความที่มูฟาซ่าแม่งกำลังมาใช่ไหม The Lion King ก็ ตอนแรกไม่อยากดูมูฟาซ่าครับแต่พอได้ดู The Lion King แล้วครับ เฮียมูฟาซ่าน่าดูเลยเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมูฟาซ่าถึงน่าดูเพราะ The Lion King แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอให้คะแนนไว้ก่อนเลย The Lion King ผมขอให้คะแนนไว้ที่9เต็ม10คะแนน เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่าครับ ไอตัว The Lion King เนี่ยมันเป็นหนังที่ผมมองว่าเจ๋งในทุกๆใน แง่ของมันคือในทุกๆด้านแล้วเสียงเอ่ยเพลงเอ่ย ดนตรีประกอบภาพแสงทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น CGI หรือ Visual Effect ก็ ว้าวมากผมว้าวมากไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาหักเขาแต่พอเรามองเข้าไปลึกๆในตัวหนังนะครับ มันค่อนข้างที่จะมี บางอย่าง ที่มันติดละครด้วยความที่มันจะต้องดูง่ายเนาะคือตัวร้ายมันจะเป็นตัวร้ายใช่ไหมหรือว่า ตัวดีจะเป็นตัวดีแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันง่ายมันง่ายมากๆคือพอมาปัญหานี้มันจบปัญหานี้จบปัญหานี้จบปัญหานี้ด้วยวิธีอะไร บางอย่าง ผมก็เลยมองว่าไอ้การใช้โชคหรืออะไรแบบนี้มัน ควรพักก่อนอะไรแบบนี้สมมุติหนังอธิบายง่ายๆเลย หนังที่พระเอกต้องตกจากเหวไม่ก็ต้องไปตกน้ำหรือว่าไปตกโดนต้นไม้เหี้ยอะไรสักอย่างให้แม่งรอดอ่ะ คือผมมองว่า อะไรแบบนี้มันทำให้การเอาใจช่วยจะน้อยลงไหม ข้อเสียอีก ข้อหนึ่งเลยคือ ไอหาแม่งไม่ได้จดไว้ <laughs> แต่มันมี การจบปัญหาที่ง่าย ไอสัตว์เอ้ยนี่คนดูต้องมาดูอะไรกูเนี่ย นั่นแหละครับมันผิวเผินด้วยความที่ทุกปัญหามันจบ ง่ายไม่พอมันดูละครแล้ว ราศีของพระเอกมันก็ขับเคลื่อนได้ไม่มากด้วยซ้ำนะ ผมอาจจะเป็นเพราะว่า <coughs> ผมไปสนใจตัวมูฟาซ่ามากกว่าด้วยเพราะว่า พ่อแก่แล้วเนาะเขามีแผงคอไงแล้วมันดูเท่ดูมีราศีสัสๆเลยแต่ตัวพระเอกแผงคอมันยังไม่ยาวนะครับมันก็เลย นะดูไม่ค่อยเท่าไหร่ จบแบบ happy ending สไตล์หนังของดิสนีย์นะครับ นั่นแหละครับโดยรวมก็คือมันละครบทเนี่ยมันตื้นมากๆนะ เอาจริงบทมันจะมีบางอย่างที่มันโอเคมันลงตัวแล้วผมมองว่า work แต่ มันตื้นฮะผมหมายถึงว่า มันไม่ให้คนคิดมากกว่ามันเป็นบทที่ แทบจะเฉลยแทบจะบอกแล้วว่าตัวละครแม่งคิดยังไงแม่งก็พูดออกมาเลยอะไรแบบนี้มันพูดออกมาเลยอ่ะ มันก็เลยนั่นแหละครับมันเลยเป็นสาเหตุไอ้10คะแนนที่ผมหักไปนะครับผมไอ้10คะแนนเหี้ยอะไร1คะแนนที่ผมหักไปนะครับผมหักไม่เยอะครับหักอย่างละ 0.5 นะครับ แล้วทำไมผมถึงอยากไปดูไอ้มูฟาซ่า มึงลองคิดสภาพนะไอ้ตัวพระเอกที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หนังเรื่องนี้มันเหมือนมีบางอย่างทางแววตาที่ออกมาได้ชัดเจนมากๆคือมันพูดเว้ยแต่สิ่งที่มันนำเสนอมามันทำให้เรารู้ว่าไอ้สัตว์พวกนี้มันรู้สึกยังไง ยกตัวอย่างเช่น ฉากที่พ่อพระเอกกลัวมากๆมันทำให้ผมสนใจในตัวกษัตริย์มูฟาซ่ามากๆคือ ฉากอื่นๆและในทุกๆฉากไม่ว่าจะอยู่กับพ่อกับอยู่กับไอ้ซิมบ้ามูฟาซ่าก็จะเป็นดูเหมือนพ่อที่ดีมีภูมิฐานมีความอบอุ่นมี ความมั่นคงในชีวิตอยู่พอสมควรเป็นพ่อที่ควรเอาแบบอย่าง อยู่ต่อหน้าโลกภายนอกที่ไม่ใช่ครอบครัวอยู่ต่อหน้าสรรพสัตว์ครับ มูฟาซ่าจะเป็น <coughs> ยอดกษัตริย์เลย ที่มันจะมีประโยคนึงที่มูฟาซ่าบอกว่า เราไม่ได้เป็นราชา เพราะว่า <coughs> ป่ามันเป็นของเราหรือว่าเราต้องเป็นราชา เราไม่ได้เป็นราชาเพราะเราเป็นราชา หน้าที่ของราชาไม่ใช่ การที่ มึง จะเป็นเจ้าของทุกๆสิ่ง แต่หน้าที่ของราชาคือมึงจะต้องปกป้องทุกๆอย่าง ปกป้องทุกๆคน มึงต้องดูแลทุกๆคน มันไม่ใช่แค่ว่าการที่มึงได้มา มันจะมีประโยคนึงที่ซิมบ้าบอกว่าทั้งหมดนี้จะเป็นของผมเหรอครับพ่อ พ่อมันบอกว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของเรา แต่หน้าที่ของเราคือดูแลทั้งหมดเนี้ย ดูแลทุกคนน่ะ ผมก็เลยแบบไอ้เชี่ยคือมันไม่ใช่การที่ การเป็นราชาของหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่การที่มึงคือเจ้าเข้าเจ้าของ แต่มันเป็นการที่ คนอื่นก็คือเจ้าของพื้นที่เนี้ยของมึงเหมือนที่มึงเป็นเจ้าของคือมีสิทธิเท่าเทียมกันมีทุกๆอย่างเท่าเทียมกัน แต่ สิ่งที่มึงต้องมีมากกว่าคือ มึงต้องกล้าที่จะปกป้อง ด้วย mindset แบบนี้ครับมันเลยทำให้ สรรพสัตว์น้อยใหญ่ครับต่างใช้คำศัพท์กับ ใช้คำราชาศัพท์ กับกษัตริย์ ผมเลยมองไอ้เชี่ยแม่งเจ๋งว่ะคือ มันจะมีโอ้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในมูฟาซ่าแต่เอาเป็นว่า ทั้งสองเรื่องเนี้ยมัน support กันอยู่ครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบอย่างที่บอกครับตัวร้ายที่ชื่อสกาลมันเป็นตัวละครที่ มันร้ายไปหน่อยมันร้ายไปหน่อยมันร้ายแบบ มันร้ายไปหน่อยมันเจ้าเล่ห์ ฉากที่ผมอะตราตรึงสุดๆเลยนะคือฉากที่ มูฟาซ่าตะเกียกตะกายเราได้เห็นอีกมุมนึงของมูฟาซ่าไอ้เหี้ย มูฟาซ่ามึงเขาก็กลัวตายนะเขาก็มีชีวิตนะ แววตาของเขาการที่ ขาหลังตะเกียกตะกายเกาะเหมือนลูกแมวไร้ทางสู้ฮะ ตกไปยังไงก็ตาย สิ่งที่สกาทำก็คือ เข้าที่นี่แล้วผมจะบอกว่าไอ้ฉากเนี้ย มันเป็นฉากขายของแฟรนไชส์เลยหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ มันทรงพลังฮะมันทรงพลัง ขับเคลื่อนไอ้ตัวละครสกาวให้มีมิติได้แต่ต้องพูดในหนังสองเรื่องรวมกัน ไอ้ตัวละครสกาวมีมิติเพราะฉากนี้ครับ เรามองว่ามันก็คือตัวร้ายเจ้าเล่ห์ในภาคนี้แหละ Lion King ก็แบบไอ้เหี้ย มันคือตัวร้ายที่ไร้มิติตัวหนึ่งกับตัวละครที่ มีมิติที่น่าติดตามอย่าง มูฟาซ่า น่าติดตามสัตว์ มันน่าติดตามจนถึงขั้นที่ว่าไอ้ราศีราชาราศีพระเอกมันกบตัวซิมบ้าหมดเลยอ่ะ มันแปลกใช่ไหมที่หนังเรื่องนี้แบบผมเชื่อจริงๆว่าแม่งไม่ใช่ CGI เนาะแบบ เราจะไปอินกับสัตว์ได้ยังไงใช่ใช่ใช่ แอนิเมชันสัตว์เรื่องล่าสุดที่ผมอินคือก้านกล้วยนะครับ ก้านกล้วยนะครับหนังที่เกี่ยวกับสัตว์ที่ผมอินจริงๆคือก้านกล้วยนะครับ เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ครับพอทัดเทียมกับก้านกล้วยได้เลยครับ ผม แต่ต้องเป็นก้านกล้วยภาคแรกนะภาคสอง ก้านกล้วยดีนะแต่ผมชอบภาคแรกมากกว่า ใครผมก็จำหยุดก่อน <laughs> คือ มันเจ๋งมันเจ๋งมันเจ๋งตรงที่ ตะเกียกตะกายแล้วก็ไอ้นี่ก็มองหน้าแล้ว ปึ๊บ พูดไปแล้ว ผม โคตรรักตัวละครสองตัวนี้เลยนะณเวลานี้นะหลังจากที่ผมไปดูมูฟาซ่ามาแล้วเนี่ย ผมรักตัวละครสองตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่ว่า เอาจริงผมควรทำรายการเนี้ยอัดคลิปก่อนที่จะไปดูเนาะ เพราะก่อนหน้านี้ผมไม่ชอบไอตัวละครสกาวมากๆบอกก่อนไม่ชอบสกาวเลย เนี่ยขอพูดความรู้สึกก่อนจะไปดูแล้วกันไม่ชอบสกาวครับไม่ชอบเพราะมันคือตัวร้ายที่แบบณตอนนั้นเราจะมองว่ามันไร้มิติเนาะเพราะว่า ก็ดิสนีย์อะครับตัวร้ายเราก็เห็นเลยว่าเป็นตัวร้ายตัวดีก็เป็นตัวดี เพลงเพราะ ไอ้เหี้ยเพลงคือสะกดกูมาก ในทุกๆอย่างในเพลงเนี้ยเจ๋ง อาคูนามาทาทา <laughs> จำได้อันนี้อันเดียวแต่เพราะทุกอย่างนะพอเพลงเพราะทุกอย่าง โอเค โอเคโอเคโอเค สรุปเลยหนังเรื่องนี้แม่ง เจ๋งทำผม มันไม่เชิงเลือดสูบฉีดแต่ผมด้วยความที่ หนังดิสนีย์ช่วงหลังๆมันเป็นส้นตีนอะไรไม่รู้อะครับคุณเก็ตใช่ป่ะ ไม่ว่าจะเป็นของพิกซ่าเองเอ่ยของดิสนีย์ใหญ่เองเลยมาเวลเอ่ย Star Wars เอ่ย มันคือขาแบบโอ้โหแทบจะขาลงอยู่แล้วมึงมันไม่ใช่ขาลงแต่มันคือ มันลงมาก่อนหน้านั้นตอนนี้มันก็ไม่คิดจะขึ้นด้วย ไม่คิดจะขึ้นด้วย แล้ว มันทำให้ผมมีอคติกับ หนังดิสนีย์ไปแล้วนะเวลานี้มาเวลผมก็ไม่ได้ตามแล้วอะไรแบบนี้หรือว่า คือทุกๆอย่างอะครับมันแบบ มันเหมือนโดนทรยศความรู้สึกอะเนาะแบบ เสียตังค์เข้าไปดูแต่มึง ไม่สนใจผู้บริโภคอะครับเหมือนมึงรู้ว่าอะยกตัวอย่างไอ้กรณี Mermaid ก็ได้ทำไมหนังมึงถึงเจ๊ง เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือมันไม่ได้อยู่ที่ประเด็นของ ผู้หญิงผิวดำมาเล่นแต่มันอยู่ประเด็นของการ woke แบบไร้เหตุผล woke ครับ woke ได้ครับมึง woke เลย แต่ การ woke ของมึงมันไร้เหตุผลมันเหมือนมึงรู้อะ ทำอาหารอะเหมือนมึงรู้กูเป็นคนแพ้กุ้งนะฮะ แพ้อาหารทะเลนะฮะเหมือนมีคนบอกว่าเฮ้ย เชฟคนนี้รู้ว่ากูแพ้เหี้ยอะไรอะแต่ก็เสือกยัดเยียด ไอ้สิ่งที่กูแดกไม่ได้อะมาให้กูแดกอะกูคงจะแดกหรอกหรือกูแดกกูก็ตายอะเหมือนกูโดนฆาตกรรมอะมึงเก็ตใช่ป่ะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับการที่รู้ว่า คนกินแพ้อะไรแต่ก็ยังเลือกยัดที่จะหยอดเพื่อต่อสู้อะไรของมึงอะ ไอตอนที่เขาบอกมันไม่เหมาะตั้งแต่แรกแล้วมึงก็ยังทะเยอทะยานที่จะทำว่าไอ้คนนี้เหมาะนะคนนี้เหมาะเพื่อยี่อะไร ทำสวนสนุกขึ้นมาทำเครื่องไอ้ทำมาสคอตขึ้นมาเป็นนักแสดงคนนี้อะไรแบบเนี้ย นั่นแหละครับ มีมาเข้าท่ามามอริสเนี่ยเข้าท่าอยู่เข้าท่า work แต่นั่นมันของฝั่งโซนี่อ่ะ นั่นแหละครับดิสนีย์ก็เป็นส้นตีนแล้วล่าสุดแม่งก็สโนไวท์แต่แม่งไม่ใช่สโนไวท์อ่ะมึง get ใช่ป่ะ snow มันคือ เชี่ยไม่หิมะ white มันขาวไอ้เหี้ย กูไม่ได้บูลลี่นะแต่มันเขาไม่ใช่สโนไวท์เขาหน้าตาสวยนะเขาสวยเขาน่ารักแต่เขาไม่ใช่สโนไวท์ กลับมาครับมันทำให้ผมมีอคติกับ หนังดิสนีย์ยุคปัจจุบันเพราะว่าโอ้โหไอหมีแดงไม่มีแรงเดินเหี้ยอะไรน่ะกูก็แบบไอเหี้ยหนังเหี้ยไม่รู้ Toy Story ตอนนี้ประกาศทำภาค5มึงจะต้องเห็น ไอ้เหี้ยมึง get ใช่ปะมึงจะต้องเห็นมันจากล่ำลากันจากบ้านกันอีกกี่รอบไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้ ตัวที่เป็นคนเจ้าของไอ้วูดดี้อ่ะวูดดี้เหี้ยมันชื่ออะไรวูดด้ากูจำชื่อไม่ได้ละ มึงจะต้องเห็นมันโตอีกกี่รอบมีลูกมีเมียมีผัวมีเหี้ยอะไรอีกกี่รอบมึงจะต้องเห็นไอ้พวกกลุ่มของเล่นล่ำลากันกลับมารักกันมาผจญภัยด้วยกันอีกกี่รอบจบสวยแล้วจบสวยอีกจบ happy ending แล้วจบ happy ending มึง ผมว่าดิสนีย์อ่ะต้องกินบุญเก่าอย่างเดียวตอนเนี้ย ไม่มีทางที่ดิสนีย์จะสามารถไปได้มากกว่านี้แล้วมาเวลมันลงอ่ะแต่มันยังพอมีช่องอยู่เดดพูลมันก็เห็นแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวจะมีไอ้ฟอลคอนไอ้กัปตันอเมริกาภาค4อ่ะ น่าสนนะน่าสนแบบเปี้ยงปังเปี้ยงปัง mood มันดูน่าดูอะครับมันน่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแบบจริงจังการแย่งอาณาเขตผืนน่านน้ำเนาะ มันเจ๋งนะไอตอนที่มี Celestial ออกมาใช่ไหมแล้วมันก็มาโผล่กลางไอเนี้ยใน Eternal เหตุการณ์นั้นมาเวลไม่ได้พูดถึงอีกเลยแต่ว่าในเนี้ยแหละกัปตันอเมริกา4จะหยิบมาพูดแล้วมันเหมือนอยู่ห่างจากทะเลเท่าไหร่กูจำไม่ได้แต่ว่ามันคือการ แย่งไอตัวเนี้ย Celestial เพราะว่า ไอเศษซาก Celestial ในตัวมันนะครับ มีแร่พิเศษสำคัญอยู่เชื่อมันชื่อแร่ที่อะไรวะที่เป็นกรงเล็บของ วูล์ฟเวอรีนอะที่เป็นดาบของเดดพูลชื่อกูจำ
อาดาเมเทียล
อะดาเมเทียม มันคือนั่นแหละครับ ไอ สหรัฐสหประชาชาติต่างๆก็ต้องการที่จะแย่งไออะดาเมเทียมกัน มาเลยดูสนุกครับการแย่งอาณาเขตผืนน่านน้ำแต่มันไม่ใช่เป็นหนังสงครามที่มึงคิดกันมันคือหนังการเมืองที่อาจจะพูดเยอะ ซึ่งมันก็ ค่อนข้างโดนใจกูฮะกูชอบหนังที่ให้กูเข้าไปเสพข้อมูลแต่ขอให้มันเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องโป้งป้างละให้ช่วงไคลแม็กซ์ที่ ไอ้ฟอลคอนสู้กับเรดฮักอ่ะมันดูสู้ไม่ได้นะแต่ผมเชื่อว่า ราศีเข้ามาถ้าเขาสู้แล้วชนะหรือแสดงศักยภาพอะไรสักอย่างครับ มาทำให้คนเชื่อได้อีกว่าเขาเนี่ยแหละคือกัปตันอเมริกา เอาจริงใจผมมาให้เขาไปแล้วนะให้เขาไปตั้งแต่เรื่อง Falcon and the Winter Soldier เปิดมาด้วยการที่เขาไม่มีราศีกับการเป็นกัปตันอเมริกาแล้วเขาก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาจะเป็นกัปตันอเมริกาได้เหรอ คนทุกคนไม่มีใครคิดว่าเขาสามารถเป็นกัปตันอเมริกาได้จนเขาเนี่ยเอาโล่กัปตันเนี่ยมอบให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลก็เอาโล่กัปตันอะไปมอบให้กัปตันอเมริกาคนใหม่นะครับผม แล้ว ปรากฏว่านั่นแหละครับมันก็กลายเป็นกัปตันคนแรกที่ทำให้โล่กัปตันอเมริกาต้องเปื้อนเลือดแบบไร้เหตุผลนะครับผมกัปตันอเมริกาเป็นเหมือนธงมันมีธงชาติอยู่บนโล่เนาะแล้วสิ่งที่ไอ้นั่นทำอ่ะมันคือการเอาโล่ไปสับสมองคนอื่นอ่ะ ผมมองว่าโอ้โหฉากนี้มันคือฉากที่มาเวลทำเจ๋งอ่ะมันคือฉากที่ไม่ต้องอะไรอ่ะก็ โล่กัปตันอเมริกาเปื้อนเลือดมันคือคำศัพท์ที่ผมมองว่า โอ้ผมมองว่ามึงอะทำให้โล่กัปตันอเมริกาเปื้อนเลือดอะ ทั้งที่ถ้ามองลึกๆก็คือไอ้เชี่ยมันก็ต้องเปื้อนเลือดอยู่แล้ววะแม่งเปื้อนเลือดต่างดาวเปื้อนเลือดเหี้ยอะไรเต็มไปหมด แต่สิ่งที่ผมอะต้องสื่อถึงคำนี้คือมันไม่ถูกต้องครับเปื้อนเลือดแบบไม่ถูกต้องมึงเอาอารมณ์ของตัวเองมาตัดสินในเวลานั้น ไอ้ตัวนี้ก็จะไปโผล่ใน Thunderbolt ด้วยนะอันนี้น่าสนใจ Thunderbolt ก็น่าสนใจนะเป็น หนังสองเรื่องนี้ที่มาสูสีกันมากฮะ Thunderbolt กับเนี่ยสนใจมากผมสนใจมากๆ Fantastic Four อีกอะไรแบบเนี้ย Marvel มันยังพอมีทางไปนะยังพอมีทางไปดิสนีย์ไม่ได้อับจนหนทางขนาดนั้นแต่อย่าโวกเยอะฮะอย่าโวกเยอะ อย่าโวกเยอะนะ นั่นแหละมันเลยทำให้ อคติ Toy Story ผมยังไม่อยากกลับไปดูหนังดิสนีย์เรื่องเก่าๆยังไม่อยากไปดูเนี่ยสมัคร Disney Plus มาเพื่อจะดูกัปตันอเมริกาล้วนๆเลยแล้วก็ที่เหลือมันว่างไงไม่รู้จะดูอะไรดู The Lion King ว่างจัดพอดูปุ๊บ ว้าว มันทำให้ผมอยากกลับไปดูหนังดิสนีย์เก่าๆเลยเนาะแบบ มันน่าจะเจ๋งนะน่าจะเจ๋งเดี๋ยวผมจะมีดูดัมโบ้นะครับผมแล้วก็มี ดูไอ้ ผู้หญิงนมใหญ่ๆมีรถพูดได้ <laughs> ปากเสีย แล้วก็ มีหนังอีกหลายเรื่องให้เก็บตกครับใน Netflix ก็มีตั้งหลายเรื่องเลยแล้วใน Prime ก็มีนะผมเพิ่ง เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วเพิ่งมีดูปล้นมิตรใหม่นะครับผมปล้นมิตรใหม่เป็นหนังปล้น ด้วยการแข่งรถเป็นหนังที่ ของเนรมิตหนังนะครับผม ไม่ได้แย่แต่ไม่ได้ดีนะ แต่ผมมองว่าเจ๋ง